พี่น้องเนี่ยขั้นตอนการแกง ก็สิใส่เอ่อ มะเขือเทศนะครับผมมะเขือเทศต้องใส่ลงไปด้วยนะครับผมแล้วก็มีอ่ามีแหนม วันนี้จะแกงใส่แหนมเนาะแกงอ่ายอดผักปังแล้วก็ดอกผักปังใส่ใส่แหนมพี่น้องผักเหนือเพิ่นเอิ้นจิ้นส้มนะเจ้า ส่วนอ่าพริกแกงพี่น้องเพิ่นก็สิตำพริกกับกระเทียมนะครับผมตำพริกกับกระเทียมเนาะผักกะล่างไปเรียบร้อยพี่น้องงามงามผักปัง ดอกมันอยู่ข้างล่างพี่น้องเห็นบ่นั่นดอกมันนั่นนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกมันนะครับผมแกงทั้งดอกแกงทั้งยอดนะครับผมโอ้ยอ่อนซ้อนหลายนะครับ ตั้งไว้แล้วพี่น้องหม้อตั้งน้ำร้อนแล้วฮะก็สิเอาพริกพริกที่มาตำกับเอ่อกระเทียมแล้วก็มีผงนัวมีเกลือลงไปในเวลาตำต้องตำลงไปน้ำพี่น้องแล้วก็ใส่หม้อลงไปครับผม น้ำกำลังเดือดพี่น้องแล้วก็ใส่หม้อลงไปนะครับ เนี่ยน้ำเดือดแล้วก็ข้น น้ำเดือดแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่เอ่อ กลิ่นสมลงไปพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่ลงไปด้วยนะครับ อืม ใส่แหนมนะครับผม ทางเหนือก็จะฮ้องจิ้นส้มนะครับ ปล่อยให้มันเดือดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเขาจะมาใส่ผักปังกับมะเขือเทศนะครับผม ตอนต่อไปก็เอามะเขือเทศพี่น้อง มะเขือเปรี้ยวมะเขือเทศนี่แหละมะเขือเทศบ้านเฮาเนี่ยนะพี่น้องลงไป มะเขือเทศนะครับผม ใส่ลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ เอาผักปังลง อืมผักปังง่ายๆพี่น้อง ลงไปเลยนะครับผมโอ้ยหมอ เดี๋ยวมันก็ยุบนะครับผมเดี๋ยวมันก็ยุบตัวนะครับผักผัก ทางเหนือเนี่ย ผักปังเนี่ย โอ้ยงามครับพี่น้อง อืมดอกก็งาม ผักนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายเลยนะครับผมผักปัง อืมเสียดายมัน ไม่เป็นไรอันที่หกไม่เป็นไรนะครับผม เนี่ยพี่น้องกันเท่ากับ กดลงจักนิดนึงนะครับ กดลงจักนิดนึงแล้วก็ปิดฝาเนาะ เออเดี๋ยวมันก็สิสุกมันก็สิเดือดเดี๋ยวตอนสุกแล้วสิให้พี่น้องมาเบิ่งเด้อแล้วก็สิซิมว่ามันแซ่บจังใดนะครับผม อ่ะกดลงเรียบร้อยแล้วก็ ถิ่มมันไว้ก่อนปล่อยมันไว้ก่อนนะครับผมเนาะ อ้าวพี่น้องเดือดแล้วครับผมนี่เดือดแล้วนะครับผมแกงผักปังนะครับเดือดแล้วแต่ว่าอ่าเครื่องปรุงเนี่ยก็เฮาใส่ไปน้ำตอนที่ว่าเฮาตำบักพริกกับกระเทียมแล้วนะครับผม เฮาใส่ไปตอนนั้นแล้วพอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็มาชิมอีกครั้งหนึ่งว่าความนัวมันโอเคไหมนะครับผมแล้วก็ค่อยเติมน้ำมะนาวหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะชิมมึงก่อนเด้อ ชิมมึงก่อนเด้อครับเด้อว่ามันรสชาติเป็นยังไงแล้วนะครับ อืมเดี๋ยวเอาส่วนหน่อยกันด้วยพี่น้อง นี่เห็นบ่ ต้องชิมรสชาตินะครับ เพราะว่าตอนที่เราตำพริกเราใส่เครื่องปรุงไปแล้วเนี่ยนะครับ ชิมมันก็ได้พี่น้องด้วย อืม นัวเหรอพี่น้องนัว อืมนัวนัวนัวนะแล้วก็ขาดเปรี้ยวนะครับผมเราต้องเติมความเปรี้ยวลงไป เอาน้ำบักนาวพี่น้องเติมลงไปเด้อผู้ใดมักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลายผู้ใดเปรี้ยวหน่อยก็ใส่หน่อย ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นเนี่ยเครื่องปรุงอย่างอื่นที่เราใส่ไปกับตอนเวลาตำพริกแล้วมันก็ไม่ต้องไปเติมอะไรอีกแล้วน้ำลงไปแล้วนะครับผมเขาก็สิปิดไฟแล้วนะครับพี่น้อง ปิดไฟแล้วสิชิมมึงเด้อพี่น้องมาทีนี้เด้อ ชิมมันก่อนเด้อมาทีนี้เติมรสลงไปแล้วรสเปรี้ยวลงไปแล้วนะครับ อุ้ยชิมน้ำมันพี่น้อง อืม หอมหอมพี่น้อง โอ้รสชาติกลมกล่อมพี่น้องออกเปรี้ยวๆแล้วก็นัวๆอืมแกงผักปังพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดของความแซ่บพี่น้อง